สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ให้กับพี่น้องชาวราศีกันย์นั่นเองค่ะพี่น้องขาช้าหน่อยนะคะแต่ว่ายังทันอยู่ค่ะพี่น้องชาวราศีกันย์ค่ะ ก่อนที่จะทำนายดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนั้น ป้าหมออยากจะให้พี่น้องชาวราศีกันย์นะ รู้จักไพ่ตัวตนของตัวเองนะคะพี่น้องค่ะนะจากไพ่ยิปซีนั้นไพ่ตัวตนของพี่น้องชาวราศีกันย์ก็คือ The Hermit นั่นเองนะคะพระฤาษีหรือ ถ้าเกิดว่า แปลความหมายออกมานั้นก็บอกว่าเป็นผู้ค้นพบสัจธรรม ความสว่างแห่งจิตและปัญญานี่ พี่น้องชาวราศีกันย์นะป้าหมอชอบมากเลยนะสำหรับคำความหมายของไพ่ The Hermit นะคะฉะนั้น ใน ไพ่ตัวตนนั้นบอกว่าเป็นพระฤาษีเป็นผู้ที่ เป็นผู้มีความสว่างแห่งจิตและปัญญานะเรามาดูว่าใน ตัวตนของพี่น้องจริงๆแล้วเนี่ย นะคะเป็นแบบนั้นไหม ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะเพื่อ เป็นแนวทางนะในการที่จะนำไปปรับใช้นั่นเองนะคะ สำหรับ นะคะ The Hermit นั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนที่สมถะสมดุลนะคะผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค้นคว้าศึกษาจนเชี่ยวชาญในสาขาใดสาขาหนึ่งนะคะสำหรับงานอาชีพนะคะของพี่น้องชาวราศีกันย์นะก็บอกว่าถ้าทำแล้วมันจะตรงกับพื้นดวงมากเลยก็คือ อาชีพนะคะรับราชการนะเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะเป็นผู้นำทางสว่างนะคะเป็นผู้ให้ความรู้คน เป็นผู้แนะนำนะคะนะ ด้วยความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ นะอย่างเขาเรียกว่าชัดเจนนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องชาวราศีกันย์นั้นโอเคมากมายเลย และนะคะเหมาะ กับอาชีพหมอดูได้ด้วยนะคะพี่น้องคะนะใครสนใจก็ทักเบลล่ามา <laughs> มีคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะและก็เป็นนางพยาบาลเป็นคุณหมอนะคะเป็นอาจารย์เป็นหมอดูนะคะ นะแต่สำหรับนะคะชาวราศีกันย์นั้นก็บอกว่าไม่ค่อยที่จะมีโชคในเรื่องของความรักเพราะมัวแต่ว่า ศึกษาตัวเองและผู้อื่นนานก็เลย มินเมว่าจะขึ้นคาน อันนี้ป้าหมอจะพูดเล่นนะและก็บอกว่าเป็นโสดนานแต่งงานช้าหรืออาจจะไม่แต่งเลยนะในบางท่านนะแล้วถ้าเกิดว่าได้เรียนก็สามารถจะเรียนเก่งนะคะศึกษาจนรู้เรียนจบสูงๆนี่อย่างนี้นะปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยนะสำหรับพี่น้องชาวราศีกันย์ในไพ่ตัวตนที่ชื่อว่าพระฤาษีนั่นเองค่ะเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะ มาดูนะคะดวงรายเดือนเพื่อที่จะ นำไปปรับใช้นะคะวางแผนนะอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องค่ะนะเรามาดูป้าหมอขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวน5ใบนะคะตอบโจทย์นะในเดือนพฤษภาคมนะคะ เอาดู โดยรวมกันค่ะพี่น้องชาวราศีกันย์นะคะ มาดูพี่น้องชาวราศีกันย์นะคะใบแรกขึ้นแล้วนะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะ ราชาไม้เท้านะเห็นไหมมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานเลยแหละพี่น้องชาวราศีกันย์นะคะราชาไม้เท้า และก็แน่เห็นไหม เด็กถือไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะ และ นะคะ ก็จะเป็น ชัดเมน นะและจะเป็น4ดาบนะคะ และก็ไพ่สุดท้ายนะคะก็จะเป็น5ไม้เท้าฉะนั้นนะคะในเดือนพฤษภาคมนั้นพี่น้องชาวราศีกันย์นั้นจะโชว์แต่เรื่องของการงานละค่ะพี่น้องนะ โชว์ในเรื่องของธาตุไฟก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้การงานและกิจการของเรานั้นมั่นคง นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะพี่น้องชาวราศีกันย์ท่านไหนที่ณขณะนี้นิ่งว่างงานอยู่นะ ก็มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ละค่ะเนาะแล้วก็ดีด้วยนะใครที่คิดโครงการโปรเจกต์งานขยับขยายในส่วนของกิจการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ ในเดือนพฤษภาคมก็ลงมือลุยได้เลยนะคะพี่น้องนะเพราะว่ามันเหมาะและณตอนนี้ดวงก็เปิดและในเรื่องของการงาน นะส่วนเจ้าของกิจการก็ดีเช่นกันนะคะสำหรับไพ่นี้นะ แล้วก็มีพลังอึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่ เข้าไปทำงานใหม่นะคะในหน่วยงานใหม่ นะไม่ใช่หน่วยงานเก่าในอย่างนี้ ก็ให้ศึกษาระบบงานของเขาให้ดีรวมถึงว่าจะต้องศึกษา ลักษณะความเป็นอยู่นะในบริวารหรืออุปนิสัย นะให้เข้ากันหรือให้ปรับกันให้เข้ากันได้ นะและก็ในลักษณะของหัวนุ่งหัวหน้านะเป็นแบบไหนอย่างไรก็คือเรื่องของระบบงานดูว่ามันจะยังไม่ลงตัวในระยะเริ่มต้นนะคะมันจะต้องปรับกันอีกพอสมควรฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกันย์มินเมว่าจะเป็นแบบนี้นะสู้นะคะพี่น้องนะสำเร็จนะคะส่วนถ้าสมมติว่าใครที่จะลงทุนลงหุ้นทำอะไรนี่ก็บอกว่าจะต้องรออีกนิดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะและพี่น้องชาวราศีกันย์ ก็มีความรู้สึกว่าจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะแถมมีโอกาสมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้นะสิ่งที่จะต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องชาวราศีกันนะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะนี่เห็นไหมนอนนิ่งอย่างนี้ก็คือหมายความว่าให้พี่น้องอ่ะดูแลตัวเองให้ดี นะดูแลตัวเองให้ดีมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยหรือโรคเก่ากำเริบได้นะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอยู่เนี่ยณขณะนี้เนี่ยนะ พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่น้องนะพักผ่อนเยอะๆนะแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่ดีในลักษณะว่าก่อนหน้านี้พี่น้องชาวราศีกันท่านไหนที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจบแล้วนะคะพี่น้องนะ และมันก็จะเริ่มตั้งใหม่และเริ่มดี ขึ้นแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ โอเคนะคะพี่น้องทำนายโดยรวมแค่นี้แล้วก็ไม่ได้ร้ายนะคะดีมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะ ขอให้พี่น้องชาวราศีกันนะคะกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะและก็เป็นสมถะสมดุลนะคะ นะอย่างนี้เหมือนกับไพ่ตัวตนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ